สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ พบกับยามเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดิน หลังจากเราเล่นน้ำทะเลที่หาดแม่รำพึงกันเรียบร้อย แต่คนหนึ่งก็ยังเล่นอยู่นะครับ แต่ผมกับลูกเล่นตั้งแต่กลางวันละ เดี๋ยวจะไม่สบายเอา ก็มานั่งเล่นดูพระอาทิตย์ตกกันก่อน พรุ่งนี้ก็กลับเริ่มงานกันต่อ เดินชมหาดชมสวนกันไป บรรยากาศของพระอาทิตย์กำลังจะตก เย็นๆกับการจับหาดชายทะเลแสงอาทิตย์ส่องลง ดูสวยๆของหาดแม่รำพึงนะครับ น้ำขึ้นมาไม่ถึงข้างบนครับ บางคนก็นั่งเล่นก่อดินกันพ่อแม่ลูก ส่วนผมก็เล่นเสร็จแล้วก็มาเดิน
อืมแม่ไม่ได้โกหกถามพ่อดิกลางคืนน้ำมันจะขึ้นมาถึงนี่เลย
ใช่
ถึงว่ามีน้ำขึ้นน้ำลง
กลางคืนน้ำมันจะขึ้นมาสูงครับ บางทีขึ้นถึงจุดเขตนู่นเลยที่เขานั่นไว้ ใครจะไปนั่งชิงช้าตรงนู้นก็มีนะครับ นั่งชิงช้า
ไม่น่ากินช้า
ทักทายพี่ๆน้องๆกันหน่อย น้องพลอย สนุกไหมวันนี้ พูดพูดด้วย น้องพลอย ไปแล้วครับไม่ห่วง
เคยได้เล่นน้ำน้องบอยน่ะ
เล่นน้ำสนุกครับ ถ้าพ่อไม่บอกให้หยุดก็ยังไม่หยุด พ่อจะกินข้าวก็กินข้าวไม่อร่อยเลย ชวนแต่พ่อเล่น บรรยากาศทรายนุ่มๆ อาบน้ำกันละ ก็มานั่งเล่นบรรยากาศจริงๆ สำหรับคลิปนี้ พี่ๆน้องๆนะครับ เล่นสิงซาโอ้โห แข่งสิงซากัน สนุกไป คนเล่นน้ำก็เล่นกันไป ไปไหนก็ต้องใส่แมสนะครับ ป้องกันให้ดีนะครับ โรคภัยไข้เจ็บมากมาย ยากก็เรื่องถ้าติดขึ้นมานะงานนะยุ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้กันนะครับ ขอบคุณครับ